สวัสดีครับพบกับช่องโจ้รุ่งเรืองชาแนลนะฮะวันนี้เรา พามาชมนะฮะวัตถุมงคลนะฮะ ภายในบ้าน ที่โต๊ะหมู่บูชานะครับที่เห็นนี่ก็จะเป็นพระอุปคุตนะฮะจากพม่านะครับ ท่านพระครูศรีเจติยาภรณ์นะฮะวัดพระธาตุเชิงชุมสกลนคร มอบให้นะครับแล้วก็ข้างบนก็คือเป็นพระประธานวัดป่าเลไลนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับแล้วก็มีเหรียญทั้งที่เป็น เหรียญที่เป็น อะไรเยอะแยะเลยนะครับนี่ฮะ ก็จะมี องค์พระนะฮะเช่นตัวนี้ฮะทุกคนอาจจะเห็นนะเนี่ย นะพระครูสุภกิจวิบูลย์ชัย อายุ 80 ปีวัดวิเวกวรราม อำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับเป็น รูปหล่อนะครับมีอะไรอีก องค์ที่โอเคเลยเนี่ยฮะ อันนี้ก็เป็นพระครูชัยธรรมาภินันท์ มนทานะครับ เป็นงานผูกพัทธสีมาวัดบางกะดีตำบลบางกะดีอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีปี 38 นะครับ โอเคมีองค์ไหนอีกเดี๋ยวขอดูก่อนฮะ องค์นี้สวยฮะเนี่ย พระไพรีพินาศ 95 พรรษาวัดบวรนิเวศวิหาร 3 ตุลา 2551 องค์นี้สวยครับเดี๋ยวเปิดให้ดู เปิดยากหน่อย องค์นี้สวยองค์นี้สวย พอดีถือกล้องด้วยอ่ะ นี่ครับ สวยนะ สวย พระไพรีพินาศ มีกล่องทุกอันเลยนะมีกล่องอันนี้ก็สวยฮะเนี่ย อันนี้ก็เป็นสมเด็จ พระไพรีพินาศวัดบวรนิเวศเช่นกันปี 36 ครับ องค์นี้ก็สวยเดี๋ยวเปิดให้ดู ฟึบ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 นี่ฮะ นี่ก็สวยนะฮะแต่ไม่ให้ดูด้านหลังนะครับ มีอะไรอีก องค์นี้องค์นี้องค์นี้นี่อันนี้อะไร นานๆมาดูทีครับ หลวงพ่อวัดไร่ขิงนครปฐม ฉลองสิริราชสมบัติ50 ปีองค์นี้ ไม่รู้ใครมีหรือเปล่านะ นี่ฮะ นี่ก็สวยนะ หลวงพ่อวัดไร่ขิงครับ สวยงามมีอะไรอีกอ่ะ นี่อะไร เดี๋ยวขอดูก่อนมีใครบ้าง นี่หลวงพ่ออะไรอะ วัตถุมงคลวัดเจริญธรรมารามสร้างเมื่อพ.ศ. 2521 พระครูสังวรสมาธิวัฒน์ เจ้าวาดวัดเพลงวิปัสสนาโอ้สวยฮะเป็นเหรียญ นี่ครับ หลวงพ่อประเดิม สวยดี เยอะมากนะเนี่ย องค์นี้ อันนี้อาจจะหลวงพ่อในกุฏิวัดกุยบุรีประจวบคีรีขันธ์ครับ หล่อนี้ได้มาเช่นเดียวกัน หลวงพ่อเจ้าวาดให้มานะครับ เป็นรูปหล่อ นี่เลย ให้ดูนี่อันนี้ พระนางพญาพิษณุโลกนะครับอันนี้ก็สวยครับ มีอะไรอีกอ่ะ เยอะเนี่ย หลวงพ่อเพิ่ม ที่ระลึกงานผูกพัทธสีมา วัดห้วยไทรงามอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หลวงพ่อเพิ่ม ดู นี่อะไร ที่ระลึกงานพระราชทานเพลิงศพ พระครูสุนทรานุรักษ์ วิไล ลัทธิธรรมโม วัดนาสมตำบลเฉนียง อำเภอเมืองสุรินทร์นะฮะเมืองสุรินทร์น่าจะจังหวัดสุรินทร์ นี่อะไรอีกเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนี่อะไร โอ้นี่เกจิ ชื่อดังแห่งนครพนมนะหลวงปู่คำพันธ์โคสะปัญโยครับ วัด ธาตุมหาชัยอำเภอปะปากจังหวัดนครพนม สายนครพนมนี่เป็นลูกศิษย์ลูกหาเยอะครับ หลวงปู่คำพันธ์เนี่ย สวย มีอะไรให้ดูอีกเนี่ย หาองค์ไหน นี่อะไร เอาอันนี้ นี่ หลวงพ่อองค์แสนหลวงพ่อองค์แสน รุ่นมหาเศรษฐี2554วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารสกลนครนะ อันนี้มันเป็นสามกษัตริย์นะจริงๆถ้าจำไม่ผิดนะแต่มันเหมือนสีมัน สีออกเพี้ยนๆหน่อยนะ สวยดี อะไรอีกอ่ะ ให้ดูองค์นี้ หลวงพ่อทองกลึงสุนทโลวัดเจดีย์หอยปทุมธานีนะครับเป็นรูปหล่อ มีอะไรอีก นี่อะไรเนี่ยที่ระลึก ในวโรกาสได้รับแต่งตั้งเป็นฐานานุกรม ที่พระครูสมุน้อย ฐานุตโรวัดบางกะดีจังหวัดปทุมธานี2545นานเหมือนกันครับ ดู ไปเรื่อยๆ สมเด็จวัดสะพานศรีรุ่นสร้างเจดีย์ โดยหลวงปู่คำพันธ์โคสะปัญโยที่ระลึกพระครูพิพัฒน์สังฆคุณ อนันต์อานันโท วัดสะพานศรี นี่ครับองค์นี้ อันนี้เป็นพุทธมหาชนกครบรอบ60 ปีพระเทพรัตนสุธี 2548 อันนี้เป็น รูปหล่อนะ พระพุทธรูปในพระอุโบสถวัดปทุมคงคา ครับ มีอะไรอีกเนี่ย ให้ชม มีอะไร ไปดีมาดีอยู่ก็ดีหลวงพ่อคงจัตตมโลวัดเขาสมโพธิ ลพบุรีครับ ลพบุรี ลพบุรี เรียบเลย มีอะไรอีก อันนี้จำไม่ได้มาจากไหนนะครับ นี่ก็เป็น หลวงพ่อแพร วัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีครับ เป็น องค์สวยอยู่ อันนี้ พระนาคปกศักดิ์สิทธิ์รุ่น ประธานพรสำเร็จวัดโนนทองตำบลโนนเต็งอำเภอคงนครราชสีมา นี่ก็สวย อันนี้หลวงพ่อวัดไร่ขิงครับ อันนี้ก็สวย นี่หลวงพ่อวัดน้อย บางไทรอยุธยา มีอะไรอีก อันนี้หลวงพ่ออะไรเนี่ยหลวงพ่อโสธรฮะ ที่เลือกในงานศาลาการเรียนเรียนธรรมหกมหา โชคชัยนี่ มีอะไรอีกเนาะ นี่ พระครูสุนทรานุรักษ์หลวงพ่อวิไล ลัทธิธรรมโมวัดนาสมอำเภอเมืองสุรินทร์เป็นรูปหล่อครับ นี่ก็เป็นสมเด็จนางพญานะครับเป็นสมเด็จนางพญา อันนี้เป็นเหรียญ พระครูอะไรเนี่ย เวท พระครูเวทวชิรา นุกูลนะครับ จังหวัดเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี มีอะไรอีก อันนี้เป็นอะไรอ่ะ เนี่ย นี่ จำไม่ได้ว่าได้มาตอนไหนสวย นี่ก็เป็น สวยดี มีเยอะนะจริงมีเยอะนะครับ เยอะ พามาชมนะจริงมีเยอะมากเลย นะครับ นี่แค่บางส่วน เก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มีตัวที่เป็น ใส่อะไรนะเขาเรียกว่าใส่กรอบทองใช่ไหม ที่ใส่กรอบทองด้วยที่ไปเลี่ยมทองนะครับ
แล้วมันก็จะมี เขียนแล้วเขาก็จะเขียนเป็นสีทอง
ไปเลี่ยมทองเยอะครับ อันนี้ก็พามาชมครับเป็นสิริมงคล นี่รัชกาลที่10รัชกาลที่5 สมเด็จพระจันทร์โตอันนี้รัชกาลที่10ครับรัชกาลที่10และ5รัชกาลที่9ครับ
มีผู้จู
พระอุปคุตครับ ไปแล้วครับพามาชม ห้องพระวันนี้นะจริงๆมีพระมาโชว์เยอะเลยนะเดี๋ยวจะ เอาของเด็ดๆมาโชว์ในคลิปถัดไปครับไปแล้วครับสวัสดีครับ